สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเป้ยางโทนพระเครื่องนะครับ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องพระเกจิคณาจารย์นะครับ เหรียญยอดนิยมต่างๆ ดูตำหนิ เก๊แท้ว่าเขาดูกันตรงไหนนะครับ ดูราคา ตลาดอยู่ที่เท่าไหร่และผมนะครับ ก็ยินดีรับเช่าพระซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ สนใจติดต่อผมได้ทางไลน์หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ผมทิ้ง ID แล้วก็ ID ไลน์แล้วก็ลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ด้านซ้ายมือนะครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปแบ่งปันความรู้อีกแล้ว เป็นเหรียญ ไม่แพงพระไม่แพงพุทธคุณหลักล้านนะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญนี้ เขาเรียกว่าเหรียญปล้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมออกปี 2518 นะครับ จัดสร้างโดยมูลนิธิเพิ่มวิทยานะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ มูลนิธิ เพิ่มวิทยานะครับ พิธีนี้เป็นพิธีใหญ่ที่สุดในวัดกลางบางแก้วนะครับ ปี 2518 เกจิคณาจารย์ที่มาร่วมปลุกเสกทั้งหมด 108 คณาจารย์นะครับ ที่มาร่วมปลุกเสกก็อย่างเช่นนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมหลวงพ่อทองอยู่นะครับ หลวงพ่อเปิ่นนะครับ เป็นต้นนะครับ แล้วก็เกจิดังๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นพิธีใหญ่ที่สุดนะครับของวัดกลางและก็เป็นพิธีใหญ่อันดับต้นๆของประเทศเลย108 เกจิคณาจารย์เนี่ย ก็ มีไม่กี่ พิธีนะครับที่108 เกจิคณาจารย์และยุคปี 2510 กว่าเนี่ยเกจิ ยังอยู่กันครบนะครับยังอยู่กันครบก็มาร่วมกันปลูกเสกและที่สำคัญนะครับ เกจิอีกท่านหนึ่งหลวงพ่อเขียววัดหนองมนนะครับ มาจากภาคใต้เลย มาร่วมปลูกเสก แล้วนะครับผมเนี่ยมีเพื่อนอยู่ที่นครชัยศรีเนี่ยนะครับ หลวงพ่อเขียวเนี่ยท่านเอาพระท่านนะครับมาแจกไว้ที่นครชัยศรีเยอะแล้วก็นำพระปี 2518 นะครับที่ ท่านมาร่วมปลูกเสกนะครับกลับภาคใต้ไปแจกพี่น้องชาวภาคใต้นะครับผมรู้ได้ไงเพราะว่าผมเนี่ย ไปงานประกวดนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยผมบอกเลยว่า พระเกจิคณาจารย์ นครปฐมนะครับเนี่ยปี 18 นะครับ ชุดเนี่ยไปอยู่ที่ภาคใต้เยอะมากนะครับเยอะมากและเขาก็เล่นหา ขายซื้อขายกัน อาจจะมีราคาค่างวดสูงกว่าทางนี้ด้วยนะครับเพราะว่า ด้วยความนิยมนะครับ เหรียญปล้องอ้อยนะครับ ก็มี หลายเนื้อนะครับมีเนื้อ ทองแดง เนื้อนวะนะครับเนื้อเงินเนื้อทองคำมีทองแดงรมดำทองแดงกระไหลทองทองแดงกระไหลเงินนะครับ เหรียญนี้ ปัจจุบันเนี่ยเขาเล่นเป็นบล็อกนิยม บล็อกนิยมยังไงนะครับเป็นบล็อกไหล่แตกตรงนี้ ตรงหัวไหล่หลวงพ่อนะครับมีเส้นแตกแต่ บางคนหน้าวัดเขาก็เล่นเป็นบล็อกนวะนะครับ แต่ บล็อกแรกๆคือตามหลักการและธรรมชาตินะครับผมจะดูพระโดยได้ใช้หลักวิทยาศาสตร์เข้ามาประกอบกันดูนะครับ ไหล่แตกเนี่ย บล็อกเขาชำรุดเขาถึง ไหล่แตกนะครับบล็อกแรกจะต้องไม่แตกก็คือ 100% คือไม่แตกนะครับอันนี้คือบล็อกหลังๆแหละ แล้วทำไมเขาถึงเล่นเป็นบล็อกไหล่แตก เพราะว่าเงินกับทองคำนะครับ เขาลืมปั๊ม เขาจึงมาปั๊มตอนท้ายๆนะครับเงินกับทองคำเป็นบล็อกไหล่แตกนะครับเป็นบล็อกนี้ เขาก็เลยหันมาเล่นบล็อกนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับแต่บางคนก็เล่นเป็นบล็อกนวะนะครับแล้วแต่นะครับ จำนวนการสร้างก็หลักหมื่นนะครับรุ่นนี้หลักหมื่น จำนวนการสร้าง พอสมควรอยู่นะครับ เรามาดูเก๊แท้ดีกว่า องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับไม่มีมันปูนะเป็นทองแดงรมดำนะ พระแท้นะครับ ผิวของเขารมดำเนี่ย จะออก ดำๆประหลอดประหลอดนะครับมีผิวประหลอดที่พื้นผิวเหรียญ นะครับเห็นไหมครับ พระเนี่ยแท้ธรรมชาติครับเดี๋ยวนี้เก๊ดีไหมเก๊ดีนะปลอมดีนะครับ ปลอมดีเลยนะ ดูครับ พื้นเหรียญนะตึงมีกระแสปั๊มวิ่งออกทั้งเหรียญนะเดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดให้หมดนะครับ พื้นเหรียญตึงกระแสปั๊มวิ่งออก ทั้งเหรียญนะครับ เมตตา กลมลึกชัดเจนนะครับ ลายแตกนี่ นะครับ การแตกของบล็อกนะครับ พระเนี่ยจะต้อง ไม่บวมนะครับ เรามาดูที่รูเจาะกันด้านหลังรูเจาะไม่ใหญ่มากนะครับ มีเนื้อปิ้นเล็กน้อย รูเจาะเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับรูเจาะกว้างๆเนี่ยเก๊ทันทีนะครับ เหรียญตึงมีกระแสปั๊มวิ่งออกเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ แล้วบางคนเนี่ยผมลืมบอกไปเขาอาจจะมีแยก2ขีด2ไม่ขีดนะครับแต่ส่วนตัวก็ ถ้าเป็นบล็อกเงินกับบล็อกทองคำจริงๆนะครับ2จะต้องไม่ขีด เป็นรายละเอียดนะครับดูไม่ยากนะ แล้วเราก็พลิกมานะครับ ข้างเหรียญเรามาดูตัวตัดกัน ลักษณะตัวตัดเนี่ยสำคัญ มีเหรียญหนาเหรียญบางลักษณะการตัดเนี่ยมี2ลักษณะ3ลักษณะการตัดเลยนะครับ พระเนี่ยจะตัด ไม่สุดนะครับเหรียญตัดไม่สุด แล้วก็รอยฟันจะใหญ่ๆนิดนึง ถ้าตัดละเอียด ทะลุเก๊ทันทีนะครับ เก๊ทันที มีคลิปเก่านะครับที่ลักษณะการตัดอีกเหรียญหนึ่ง เป็นพระไม่แพงแต่พุทธคุณหลักล้านนะครับ เบสิกการดูเนี่ย เหมือนกันนะครับ เป็นเบสิกการดูเหรียญเลยนะ เอาว่าใครดูเหรียญปล้องอ้อยได้ก็ดูเหรียญหลวงปู่เพิ่มได้เกือบทุกรุ่นนะครับดูไม่ยาก นี่เป็นวิธีการดูนะครับ แล้วถึงราคาค่างวดค่านิยมนะครับใครมีผมก็ยินดีรับเช่านะครับถึงไม่แพงผมก็รับเช่าสวยๆส่งมาดูได้นะครับ ราคาค่างวดนะครับก็อยู่ที่1,000 กว่าบาท 2,000 บาทนะครับยังไม่แพงแต่พุทธคุณเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าใช้ได้นะครับพระพิธีดีครับ พิธีใหญ่เกจิมาร่วมปลุกเสกเยอะ นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ กดแจ้งเตือนเป็นประจำพี่ๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมอัพคลิปทุกวันนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับแล้วมาเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ